สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งรถไถใหญ่ครับ ลงไถนาน้ำครับ เพิ่นไถ ก็ไถได้ล่ะครับ ไถได้เร็วพร้อม เพราะว่ารถใหญ่มันก็หน้ากว้าง มันก็กว้างเนาะ สามารถไถได้ล่ะครับ สำหรับนาดินทรายครับ ไถง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ไถแบบนี้นะครับ ไถไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนาดินเหนียวนี่ ไถแบบซี้บ่ได้เลยครับ มันสิติดโลมแหน่ ติดหยังแหน่เนาะ เพราะรถใหญ่ แต่ว่าการเอารถไถใหญ่มาไถแบบนี้มันก็ <coughs> บ่เหมาะสมสำหรับนาที่แคบๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันก็เฮ็ดให้ดินแน่น เป็นรถใหญ่มันน้ำหนักหลาย หน้ายางมันก็กว้าง ก็สิบ่คือพวกรถน้อย 30 40 แรง อันนี้หน้ายางกว้างเนาะ น้ำหนักมันก็หลาย หนัก มันสิเกือบ 2 ตันได้ครับ แต่ว่ามันก็สามารถไถได้เร็วดี ก็สะดวกคนละอย่างครับ นี่สิเป็น 6610 ก็สิมีคลิปสั้นไปแล้วครับ ให้เบิ่งไปคร่าวๆแล้ว นี่มาเบิ่งคลิปเต็มกันครับ นี่นะครับ ไถเพิ่นก็สิบ่ไถลงเลิกดอก อันขี้ไถมันก้อนใหญ่ เพราะใบผานมันใหญ่เนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็สิเลี้ยงหางไว้นะครับ ขี้ไถมันออกมามันก็ก้อนใหญ่ นี่ว่าสิหว่านข้าวเด้อนะครับ เดี๋ยวก็สิหว่านในบ่อน้ำคือหลายครับ มันสิไปหว่านง้อยไว้
แล่นพอดีครับ เป็นดินทรายก็ไถได้อยู่ครับ ถ้าเป็นดินเหนียวนี่ยากเลยครับนี่ เพราะว่าดินทรายมัน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวสิลงเกี่ยวกับเรื่องราวของรถเรื่อยๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องไร่มลิวัลย์นะครับ